สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีรถมาแนะนำค่ะ เป็นเจ้า S350 ดีเซลคันนี้ค่ะ ปี 2018 ไมล์แค่ 76,000 เท่านั้นเอง ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ มาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นกระจังโครเมียมนะคะ ดูสวยหรูหรามาก ไฟหน้า LED Projector นะคะ Daytime Running Light สวยมากๆเลย ส่วนล้อแม็กนะคะ ขอบ 20 นิ้ว AMG Premium ประตูก็จะเป็นประตูดูดนะคะ ตัวนี้ ไฟท้าย LED ค่ะ แล้วก็จะมีท่อคู่เนาะ เป็นปลายโครเมียมมาให้ สีของตัวรถนะคะ มันก็จะประมาณสีออกเทาๆ หม่นๆหน่อย ดูสวยหรูหราตามสไตล์ผู้บริหารเลยค่ะ โลโก้ก็จะเป็นโลโก้เบนซ์ที่ตั้งแบบนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ พับไฟฟ้า แล้วก็มีสลูปเปิดปิดได้ตามสไตล์ AMG เลย ท่อคู่ปลายสแตนเลส ด้านหลังสวยมาก ภายในนะคะ โอ้โห พวงมาลัย multifunction option ครบมาก หรูหรามาก AMG Premium ด้วยระบบต่างๆของเขานะคะ ทุกท่านน่าจะทราบกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันยาวๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับ Benz S350 ดีเซลคันนี้นะคะ ปี 2018 ไมล์แค่ 76,000 เท่านั้น AMG Premium ตัวท็อปสุดของรุ่นนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย